นะครับ นะถามว่า ทำไมเราไม่ไปอยู่ในระบบ ก็เพราะเราไม่ชอบในระบบใช่ไหมครับ มันก็ไม่ต่างจากผมเลยแหละนะ ไม่ต่างจากผมที่อยู่ในที่เป็นเคยเป็นครูมาเนี่ยมันอยู่ในระบบ นะครับ ก็เลยอยากออกนอกระบบเหมือนพวกเราเนี่ย นะครับ นะก็คือคิดต่างนั่นเอง นะครับยิ่งตอนนี้ผมบอกว่าเนี่ยสกรเนี่ย นะเป็นกรมแรกของกระทรวงศึกษาธิการ และเป็น กรมที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการครับตอนนี้ นะใหญ่กว่าสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานใหญ่กว่าสำนักงานการอาชีวศึกษา ใหญ่กว่าสำนักงาน อ่า ของทางมัธยมอ่ะคือกรมนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะขยาย แล้วผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยคนจะคิดนอกกรอบ มากมากกว่าในกรอบแล้ว คือคุณไม่ชอบกฎเกณฑ์อ่ะคุณไม่ต้องตื่นมาคุณต้องไปเข้าแถวอ่ะใช่ไหมครับ นะเนี่ยพวกนี้คือเนี่ยพวกที่ยิ้มยิ้มอยู่ไม่ใช่เลยแหละ คุณต้องตื่นมาไปเข้าแถวคุณต้องไปนั่งฟังอะไรก็ไม่รู้ ทุกวันการเรียนรู้มันมันกว้างครับมันโลกมันกว้างแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้น ตัวผมเอง ผมเป็นครูนะครับภรรยาผมก็เป็นครูแต่วันนี้ก็เชิญ เลขาส่วนตัวมาด้วย